สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชมกันไป Channel ครับผม EP นี้ครับผมเราอยู่กันที่สวนสยามนะครับสวนสยามทะเลกรุงเทพ เรียกว่ามันมีโปรโมชั่นหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็วันนี้มากับครอบครัวนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศความสนุกข้างในกันเลยปะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราไปหา ที่นั่งที่พักแล้วก็ไปหาล็อกเกอร์กันก่อน โอเค ทุกคนตอนนี้เรามาถึง เรียกว่าเป็น ที่นั่งพักนะครับ กินข้าว ฝั่งนู้น จำได้เลย ฝั่งนู้นมันจะเป็นบ้านผีสิง โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรามาเช่าล็อกเกอร์กันนะครับ ว่าเพื่อจะเก็บของเก็บอะไร เดี๋ยวเรา เช่าล็อกเกอร์เสร็จ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปเล่นเครื่องเล่นอะไรมั่ง เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เดี๋ยวมาเจอกันอีกที ตอนนี้เราก็ถึง ทะเลกรุงเทพแล้ว นี่ มาดูกัน
One hour later.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป หาเครื่องเล่นเล่นกันข้างหน้า ไปดูว่ามีอะไรเปิดให้เราเล่นมั่งนะครับ นู่นดูนู่นดิ เวียนหัว อ้วกแตกอ่ะ โห ใครจะไปเล่นวะเนี่ย
No, God!
<laughs> โอเค ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้ว สิ่งที่เราคุ้นเคยกันตอนเด็ก นี่ตากับยายนั่งข้างหลัง พร้อมไหม ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว เราจะขึ้น ปากถ้ำเสือ เสือหรือสิงโตวะ เอาแล้วโอ้ เฮ้ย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  โอ้โหก็สูง กลับลำ อย่าบอกนะว่าถอยหลังอ่ะ ถอยหลัง
ไอ้เติมจับแน่นๆจับไว้แน่นๆ
กล้องเปียกเลย ถอยหลังขึ้นน่ะ ถอยหลังขึ้นก็มา โอ้ย ไปเลย เปียกเปียกเปียก
อันนี้เราขึ้นยัง
ยังเรากำลังจะไปอันนี้แหละ
จริงเหรอ
เราจะกำลังจะขึ้นไปนู้น
ดูตาดิดูตา
เรากำลังจะขึ้นไปนู้น
ระวัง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 อะไรอีก
พร้อมมาพร้อมมาพร้อมไหมพร้อมไหม โอเค โอ้โห โคตรมืด นี่แหละทีเด็ด โอเค
ไอ้เต้ตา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 นั่งคนแรก ไอ้ สงสารพ่อ เฮ้ยพ่อจะไหวไหมวะ หัวใจหลุด เฮ้ย พ่อ เฮ้ยเอาเรื่องนะมึง อุ้ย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 ได้เว้ย ได้เว้ย ยายวิญญาณออกจากร่าง
เร็วๆ โอเคหมดรอบแล้ว มา เป็นไงบ้างครับ
แต๋วแตก
ร้องยังหมา
มา โอเค เป็นไง สุดยอด
Okay.
โคตรมัน น้ำบานเลย
สำหรับเด็กที่มีความสูงต่ำกว่า 100 เซนติเมตร
เป็นไงเป็นไง
แต๋วแตกครับผม
แต๋วแตก
ความดันโลหิตสูงลมชัก เด็กที่มีความสูงระหว่าง 100 ถึง 130 เซนติเมตร
เป็นไงบ้าง
การร่วมกับผู้ปกครอง
ก็เจ๋งอ่ะ
ขอความร่วมมือ
ไปถามตาดิตา
สิ่งของขึ้นมาบน
ตาบอกไม่เหมือนสมัยเมื่อก่อน
ตารู้สึกไง
รู้สึกว่าสนุกดี
สนุกดี
สนุกดี
หัวใจวายไหม
ตื่นเต้นหัวใจไม่วาย
หัวใจไม่วาย ยาย เป็นไง
รู้สึกตื่นเต้น สุดยอด
Oh my god!
ไอตอนที่มันลงมานะ โอเคทุกคนเมื่อกี้เราไปเล่นอะไรวะเขาเรียกว่าแกรนด์แคนยอนปะหรือว่าไม่ใช่วะ โคตรสนุก เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นมั่ง โอ้ย อันนี้นี่นะ อันเนี้ยขึ้นมาล่ะ ขึ้นมาตกตึกตกตึก
ขึ้นไปสุดแล้วมันก็ทิ้งลงมาเลยอ่ะ
เราจะขึ้นกันไหมล่ะ
โอ้ยกูไม่ขึ้น
No God!
โอเค ตอนนี้เราจะ ขึ้นมาชมเมือง ไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่า ครับ
กี่นาทีอ่ะ กี่นาที
ตกแล้วประมาณ 10 นาทีครับ ประมาณ 9 ถึง 10 นาที
9 ถึง 10 นาที
สุดเลยครับสุดเลย
ไป
ไม่วืดวัดใช่ไหม
น่าจะมีแค่เรานะ โอเค น่าจะใกล้หมดรอบแล้ว ตอนนี้ ถึงพื้นดินอย่างปลอดภัย ขอบคุณครับ เมื่อกี้เธอเป็นไรอ่ะ ฮะ
ใจ ลง
ดูดิทุกคน เราขึ้นกันไปถึง
ไม่
ยอดนู่น
พ่อ ก็มา
ลงมาอย่างปลอดภัย เดี๋ยว ตัดสินใจแล้ว เดี๋ยวจะไปทิ้งดิ่งต่อเลย เออ นี่เดี๋ยวจะขึ้นไปทิ้งดิ่งเลยเนี่ย
Oh my God!
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวให้ ตากล้องถ่าย เดี๋ยวไปหาน้ำกินก่อน มาดูน้ำแข็งก็ดิ โคตรดี เช็คบิล 100 บาทพอดี ได้มาแล้ว แก้วละ30 บาท
ไปเล่นอะไร
ไปเลยเดินไปเลย
ตกตึก
ไอ้นู่นก็เล่นได้นะเดินไป
ตกตึกแล้วเดี๋ยวไปรถไฟเหาะต่อ รถไฟเหาะ2 อัน อืม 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 พักกินน้ำก่อน โคตรร้อน ชื่นใจ เห็นหน้าเห็นตากันชัดๆหน่อย โอเค สุดท้ายก็ต้องซื้อจนได้น้ำเปล่า ของสวนสยามนะครับนี่เป็นตายของเขาเลย
น่ารักมาก
น่ารักอยู่ ขวดน่ารักแต่ราคาก็
น่ารัก
น่ารักแหละ นะฮะ20 บาทขวดนี้ น้ำนี้แก้วละ30 บาท โอเคเดี๋ยวเราไป ที่ เครื่องเล่นกันต่อเลยครับ โอเค มาเดี๋ยวเราไปขึ้นนู้นกัน มา ครับผม ครับ ไม่รู้ว่าไวเลสจะถึงหรือเปล่านะ ขึ้นมาแล้ว โหโคตรสูงอ่ะ โห โคตรสูงอ่ะ โห อย่างสูง โห โห สุดยอด สุดยอดเลยอ่ะ โอเคครับทุกคน เมื่อกี้เราไปเล่นไอ้ ตกตึกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่นรถไฟเหาะกันต่อเลย จะดูว่าเป็นยังไง อยากลองเหมือนกัน
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
จะเสี่ยวสักแค่ไหนเชียว คนเดียวครับ โอเค เริ่มได้ เสียวอะ โคตรเสียวอะบอกเลย ไม่รู้ว่ากล้องได้ยินหรือเปล่า ถ่ายอยู่ข้างล่าง มันจะลงแล้วนะทุกคน ทุกคน โคตรมัน มันเลย บอกเลย ไปอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟเหาะกัน มีใครขึ้นไหม
พอขึ้นไหม
งั้นเดี๋ยวขึ้นเอง โหถอยหลังขึ้นด้วยอ่ะ เมื่อกี้พลาดเลย สีแดงกล้องแบตหมด ถ่ายได้หน่อยเดียวเอง ขึ้นมา สูงมากเลยอ่ะ สูง เฮ้ย เยี่ย สุดยอด จิ๊บจิ๊บอ่ะน้องๆ ย่า ย่า โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือทั้งหมดของ วันนี้นะครับกับที่สวนสยามนะฮะบางสิ่งบางอย่างก็ถ่ายให้ดูบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะฮะ บอกเลยว่ากลับมาย้อนวัยนี่โคตรมันเลย ไม่ว่าจะเป็นไวกิ้งเลย นะแล้วก็สวนน้ำนะครับแล้วก็พวก รถไฟเหาะต่างๆสุดยอดมากวันนี้ครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม EP หน้าเราจะไปที่ไหนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม EP นี้บ๊ายบายไปแล้วครับ